เป็นข่าวด่วนที่หลายๆคนตกใจนะครับ แล้วก็ คุณหมอก็เตือนมาหลายคนแล้วนะฮะ เรื่องของโควิด ตอนนี้เนี่ยระวังโควิดสายพันธุ์อินเดียใช่ไหม แต่ว่าล่าสุดเองฮะ สบครายงานว่าตรวจพบโควิดสายพันธุ์อินเดีย ที่แคมป์คนงานก่อสร้างย่านหลักสี่ สิบห้า คนฮะ หลุดเข้ามาจนได้ครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่อันตรายมากนะครับ ติดเชื้อง่าย ลงปอดเร็ว ก็คือติดง่ายตายเร็ว และอาจจะมีผลในเรื่องของการ ภูมิคุ้มกันของระบบร่างกายนะฮะ อาจจะตรวจจับไม่ได้ นี่แหละฮะ กลายเป็นปัญหาแล้วครับ เท่ากับว่าตอนนี้ประเทศไทยของเรานะฮะ มีโควิดอยู่สองสายพันธุ์ สายพันธุ์อังกฤษที่ระบาดอย่างรวดเร็วฮะ และอีกสายพันธุ์หนึ่ง ล่าสุดสดๆร้อนๆ สายพันธุ์อินเดีย สิบห้า คน คนงาน สิบห้า คนที่อยู่หลักสี่นี้นะครับ อยู่ระหว่างการสอบสวนโรคนะครับ อ่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ส่วนเรื่องของการระบาดพื้นที่หลักๆนะฮะ เท่าที่ฟังก็ยังเป็นพื้นที่กรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑล ที่ยังคงพบการแพร่ระบาดอยู่เยอะทีเดียวนะฮะ โดยเฉพาะใจกลางสำคัญของกรุงเทพมหานคร ยังพบผู้ติดเชื้อจำนวนมากครับ ขณะเดียวกันปริมณฑลนะฮะ ก็ยังเป็นเรื่องอะไร แคมป์คนงานก่อสร้าง โรงงาน ตลาด แล้วก็พื้นที่ชุมชนครับ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เรามีสองสายพันธุ์แล้วครับ